นางเอกไทยสุดฟินกระทบไหล่ฮันโซฮี สวยคูณสองกินกันไม่ลงจริงๆ ถูกพูดถึงสนั่นโลกออนไลน์กับความน่ารักและเป็นกันเองของนางเอกซุปตาร์เกาหลีใต้ฮันโซฮี ที่บินลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทยร่วมงาน Omega Her Time นิทรรศการนาฬิกาสำหรับสุภาพสตรีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ลานพาร์คพารากอน โดยงานนี้ฮันโซฮีมาในฐานะ brand ambassador นาฬิกาหรู และงานนี้นอกจากฮันโซฮียังมีเหล่าซุปตาร์ดังของคนไทย อีกหลายคนตบเท้ามาร่วมงานกันอย่างคึกคัก และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกร่างเล็กเต้ยจรินทร์พรทำให้ทั้งสองสาวได้มีโอกาสกระทบไหล่และร่วมเฟรมกันอย่างเป็นกันเอง และล่าสุดสาวเต้ยได้เผยภาพเซลฟี่น่ารักน่ารักใกล้ชิดกับฮันโซฮีพร้อมแคปชั่นว่า last night ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่น